สวัสดีครับดีมนะครับผม ดีมเพิ่งได้หูฟังมาใหม่ๆเลยนะครับอยากรู้ไหมครับว่าดีมได้หูฟังอะไรมา ดีมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยครับหูฟังรุ่นนี้ หูฟัง HUAWEI FreeBuds 4i นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติหลักๆของเจ้าหูฟัง HUAWEI FreeBuds 4i กันนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะครับ เป็นหูฟัง True Wireless นะครับสวมใส่แบบ In-Ear นะครับมาพร้อม Bluetooth 5.2 นะครับเชื่อมต่อได้ง่ายมากๆเลยนะครับผม เวลาเราจะดูหนังฟังเพลงหรือฟัง YouTube นะครับไม่ดีเลย์แม้แต่นิดเดียวเลยครับถือว่าหูฟังค่าย Huawei นะครับทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ไมโครโฟนนะครับข้างละ1คู่นะครับเสียงชัดเจนมากๆเลยชัดแจ๋วเลยครับผมขนาดไม่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักประมาณ 30-40 กรัมนะครับยัดใส่กระเป๋ากางเกงยีนนะครับได้อย่างสะดวกสบายเลยครับใช้งานได้ถึง10 ชั่วโมงมาด้วยระบบ fast charge นั่นเองครับไม่ว่าเราจะเรียนออนไลน์หรือจะทำกิจกรรมอะไรต่างๆครับไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดครับแบตอึดมากๆครับดีมลองใช้มาแล้วครับสุดยอดจริงๆครับ และไฮไลท์ที่สำคัญของหูฟัง HUAWEI FreeBuds 4i นะครับก็คือระบบตัดเสียง Noise Cancelling นั่นเองนะครับผมมาถึง 3 โหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด Awareness โหมด Noise Cancelling แล้วก็โหมด All นั่นเองครับแต่ละโหมดเนี่ยทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับมาพร้อมด้วยกันถึง 3 สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีดำสีแดงและสีขาวนะครับแต่ละสีนะครับทำออกมาได้สวยหรูและพรีเมียมมากๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าหูฟังตัวนี้ครับเป็นหูฟังที่น่าจับตามองมากๆเลยครับใส่กระชับสบายมากๆครับใส่ไปที่ไหนครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดตกหรือว่าอะไรครับใส่ได้ตลอดทั้งวันเลยครับ หูฟัง HUAWEI FreeBuds 4i ครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Jaymart Store ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับและมี jmartstore.com นั่นเองครับอย่าลืมไปช็อปกันเยอะๆนะครับ